มาเด้อพวกเธอจ๋า มากินซั่วข้าวปุ้นน้ำปูร้านำกันจ้า ใช้น้ำปูร้าของพี่บ่าวแดง แซ่บนัวเหมือนเดิม นี่ใส่ลงไปเลย ใส่หลายๆ ก็บ่เค็ม โอ้ย น้ำลายแตก <laughs> หอมๆ แหมพวกเธอ ขนมจีนก็ของพี่บ่าวแดงเหมือนกัน ห่อละ 10 บาท อันนี้ต้มสองห่อได้นี่ ได้หลายแฮง นี่ เส้นขนมจีนแบบนี้เลยค่ะ เป็นเส้นขนมจีนอบแห้งนะคะ ของช่องพี่บ่าวแดงค่ะ แล้วก็น้ำปูร้าแบบนี้ค่ะ 400 ml ราคา 65 บาทค่ะ ทุกคนค่ะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถกดสั่งที่ตะกร้าได้เลยนะคะ ขนมจีนแบบเส้นเหนียวนุ่ม แล้วก็ใส่พริกป่นลงไปเลยค่ะ เผ็ดๆ แซ่บๆ โอ้ย คือสิส่วง ลองแบบว่าบ่เติมน้ำร้อน ลองเบิ่งก่อน ป๊าด เส้นขนมเส้นแหม เหนียวนุ่ม แซ่บนัวแฮง พวกเธอ ลองเบิ่งเด้อสูตรนี่ บ่ต้องเติมน้ำร้อนให้มันยุ่งยาก แค่ใส่น้ำปูร้าแล้วก็พริกป่น แซ่บนัวครับ ใบแมงลักแหมเธอ นี่เบิ่งเส้น ตาสะออนบ่นี่ ม้วนเข้าไป โอ้ย เธอจ๋า แซ่บ กับต้นหอม ยอดผักเกษตรอ่อน ยอดกระถินไหม คุยเข้าไป เบิ่งได้ล่ะ เบิ่งเส้นตาสะออนแฮง อาจจะเลอะแหน่นิดนึง <laughs> ก็คือว่าแล้วเนาะ บ่ใส่มือมันก็บ่แซ่บ มันบ่ถึงแหม นี่ ตุ้งดอก คุย น้ำก็อาจจะแห้งๆ นิดนึง แต่ว่านัวดีดี จั่งใดดี มีความสุข ได้กินผัก ลืมเอามะระหวานมากินนำ ไปคำใหญ่ๆ โลดล่ะ ไอ้ละว่ามันบ่มีน้ำให้ซด เติมน้ำร้อนลงหน่อยนึง ให้มันแบบมีน้ำอลัวไว้ซดนะ จั่งซี้นะแม่ <laughs> นัวคือเก่า น้ำปูร้าเขาจะไม่เค็มนะคะ กินดีดี ใส่ซั่วข้าวปุ้น ใส่ตำซั่ว หู เมนูเปลืองทิชชู่ เพราะว่ามันเลอะ ขออนุญาตมูมมามคลิปหนึ่งเด้อพวกเธอจ๋า แซ่บ นี่ เนื้อกฐินแบบอ่อนๆ เลย ยุ้มลงไป โอ้ย ได้กินผักแบบจุกๆ เลยค่ะ กะสิเลอะอันน้ำพริกป่นนี่แหละ <coughs> ใส่น้ำลงไป ฉันสิซด เอา ได้จืดปะเนี่ย เผ็ด แซ่บนัว ยอดกฐินแม่งคือเข้ากันแท้ เบิดแล้ว เอามาหน่อย มันๆ หวานๆ ดี โอ้ย มุ่มม่ามคัก นัวฉ่ำ นัวเลิศ โอ้ย บ่ลมปากดอก คำใหญ่โพด มึงสีความนัว สีแบบเข้มข้น เอาละ โอ้ย แซ่บ เลอะเทอะ ไปแล้ว พวกเธอจ๋า อย่าลืมเด้อ นี่ น้ำปูร้าของพี่บ่าวแดง แล้วก็ขนมจีนอบแห้งค่ะ อร่อยบอกต่อยั่วๆ จ้า